ภาวะขาดแคลนแรงงานในปัจจุบันมีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนหนึ่งเกิดจากตลาดมีความต้องการแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และสามารถปฏิบัติงานได้ทันที สะท้อนได้จากผลสำรวจของสภาอุตสาหกรรมในระยะ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2560 คาดการณ์ว่ายังคงต้องการแรงงานฝีมือใน 14 กลุ่มอุตสาหกรรมกว่า 700,000 คน หากดูจากสัดส่วนผู้เรียนสายอาชีวะต่อสายสามัญที่มีอัตราเฉลี่ย 36 ต่อ 66 ทำให้ขาดแคลนแรงงานฝีมือ เนื่องจากสังคมให้ค่านิยมกับใบปริญญา และคุณภาพของผู้สำเร็จการศึกษาสายอาชีพ ที่ขาดความสามารถและทักษะในการทำงาน สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และกลุ่มเพื่อนปฏิรูปจัดเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 20 อาชีวศึกษาสร้างคนพัฒนาชาติที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชเป็นประธานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยได้ยกกรณีศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการกฟผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางและวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการที่จัดการศึกษาแบบทวิภาคีโดยทำงานร่วมกับสถานประกอบการในพื้นที่เพื่อออกแบบหลักสูตรที่ตอบโจทย์โลกของการทำงานพร้อมกับลงมือปฏิบัติจริงในสถานประกอบการ เริ่มจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการกฟผ.แม่เมาะเปิดสอนสาขาวิชาชีพเฉพาะด้านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าซึ่งเป็นการออกแบบหลักสูตรร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตใน 3 สาขาวิชาคือสาขางานบำรุงรักษาเครื่องกลอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าสาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าและสาขางานเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าโดยมีผู้ชำนาญการจากกฟผ.มาร่วมออกแบบการสอนและประเมินผล โดยหลักสูตรนี้จะเน้นการฝึกงานเพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทดลองฝึกปฏิบัติงานจริงให้เกิดความชำนาญและเมื่อพร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีเมื่อจบการศึกษา การเปิดสอนหลักสูตรในลักษณะนี้สามารถตอบโจทย์การขาดแคลนแรงงานได้ตรงกับความต้องการที่สำคัญยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนด้วยการเปิดสอนให้กับเยาวชนในพื้นที่ 93% และอีก 7% มาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขณะที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการได้ร่วมมือกับสถานประกอบการในพื้นที่ อาทิ สมาคมอุตสาหกรรมฟอกหนังไทย Mercedes-Benz Isuzu และโตโยต้าที่ช่วงหนึ่งเกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานฝีมือ จึงร่วมกันออกแบบหลักสูตรการสอนให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน อาทิ แผนกวิชาค้าปลีก และการจัดการธุรกิจค้าปลีก แผนกวิชาการโรงแรม แผนกช่างกลโรงงานและเทคนิคการผลิตแผนกช่างยานยนต์และเทคนิคยานยนต์ และแผนกวิชาอุตสาหกรรมฟอกหนัง และเทคนิคอุตสาหกรรมเป็นต้น ดร.อัคนิตคลังแสง เห็นด้วยกับระบบ Dual System หรือการอาชีวศึกษารูปแบบทวิภาคี ระหว่างสถานศึกษากับผู้ประกอบการธุรกิจ ซึ่งจะทำให้การผลิตทรัพยากรบุคคล สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้ ซึ่งควรมีการต่อยอดนำไปใช้กับสถานศึกษาอื่นๆ เพราะวิทยาลัยอาชีวศึกษาของภาครัฐมีทั้งสิ้น 421 แห่งทั่วประเทศ แต่การดำเนินการเพียง 168 แห่งหากทำได้ทั้งหมด นอกจากจะเป็นการปฏิรูปปรับหลักสูตรการสอนให้มีความทันสมัย สร้างนวัตกรรมการสอนที่ตอบสนองความต้องการของภาคธุรกิจ แก้ปัญหาการว่างงานแล้ว ยังเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย
เมื่อวิเคราะห์ตรงกันแล้วทั้งระดับใหญ่ในระดับส่วนกลางแล้วก็ภายในแต่ละกลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัดและก็ของวิทยาลัยเองนั่นจะต้องวิเคราะห์ร่วมกันเสร็จแล้วมาวางแผนทำอะไรร่วมกันเอาตั้งแต่ว่าทำหลักสูตรร่วมกันวางแผนการเรียนการสอนด้วยกันสอนด้วยกันประเมินด้วยกันจบแล้วเอาไปทำงานเลยโรงงานสามารถไปตั้งในสถานศึกษาได้และขณะเดียวกันก็สถานศึกษาในโรงงานก็คือเอานักศึกษาไปเรียนที่ฝึกงานไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพในโรงงาน
นางสุวรรณีคำมั่นมองว่าการเรียนรู้งานในสถานประกอบการไม่ใช่แค่ความรู้หรือการฝึกทักษะอาชีพ แต่ต้องเป็นการเรียนรู้การทำงานในหลายวัฒนธรรม ต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยี เด็กต้องฝึกประสบการณ์เพื่อให้เก่งในการลงมือปฏิบัติงาน ขณะเดียวกันต้องปรับแก้ทัศนคติที่มองเด็กอาชีวะเป็นเด็กเกรดบีด้อยกว่าปริญญาตรี ให้มีภาพลักษณ์ของคนทำงานที่ได้รับค่าตอบแทนสูง และความเป็นคนสำคัญเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน
การที่เรามีทวิภาคีมากมายทั้งเต็มรูปไม่เต็มรูปหรือแม้แต่มี ระบบการที่ทำ constructionism ซึ่งเราก็เห็นว่าตรงนี้มันประสบความสำเร็จมาหลายพื้นที่แล้วก็จ้างงานได้ ในราคาที่สูงกว่าปริญญาตรีด้วยซ้ำเนี่ยอยากให้ตรงนี้ มันกลับเข้ามาสู่ระบบการบริหารจัดการที่อาชีวะต้องเข้าใจทุกจังหวัดเนี่ยเราเริ่มที่จะถ่ายทอดแผน สภาพัฒน์กับแผนนโยบายของรัฐบาลไปสู่ระดับจังหวัดแล้วก็ให้ทุกจังหวัด ตอนนี้เรากำลังขอให้เขาเก็บข้อมูลสถานประกอบการทั้งหมดในจังหวัดของเขา แล้วก็จำนวนแรงงานจำนวนตำแหน่งงานว่าง แล้วก็จำนวนสถาบันการศึกษา พูดง่ายๆก็คือว่าให้เขาทำ demand supply ในจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกับแรงงานจังหวัดช่วยกันทำนะคะ เพื่อที่จะให้การพัฒนาเนี่ยมัน มีพลังทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐ แล้วก็ตัวกระทรวงแล้วก็จังหวัดไปด้วยกันนะคะ
ขณะที่นายชิงชัยหานเจนลักษณ์ได้เห็นด้วยว่าตลาดความต้องการแรงงานฝีมือมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษา จึงต้องเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานจริง ให้สามารถสนองความต้องการของภาคธุรกิจให้ได้ โดยที่ภาครัฐต้องร่วมสนับสนุนทั้งการสร้างภาพลักษณ์และแรงจูงใจ ปรับเปลี่ยนทัศนคติให้เยาวชนหันความสนใจมาเรียนในหลักสูตรอาชีวะ และอาศัยความร่วมมือแบบทวิภาคีในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับรูปแบบธุรกิจ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการสร้างแนวทางที่สายต่อไปทางอาชีวศึกษาเนี่ยไปได้ แล้วก็เน้นการทำงานร่วมกับภาคเอกชน ซึ่งเราเรียกว่า demand pool นะครับและในการ มาสายนี้ก็ไม่ควรตัดโอกาสว่าเขาจะทำไปถึงระดับปริญญาตรีได้ แต่ปริญญาตรีที่เขาจะทำเนี่ยจะต้องแตกต่างไปจากปริญญาตรีธรรมดา คือจะต้องต่อยอดจากการ ศึกษาจากปวช ปวส คือต้องเอาเรื่องระบบทวิภาคีเข้าไปจับตอนเรียนปริญญาตรีก็ตาม
นับเป็นโจทย์ที่ท้าทายของวงการอาชีวศึกษาที่จะก้าวข้ามการศึกษาในรูปแบบเดิมและปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาใหม่โดยยึดผลสัมฤทธิ์ให้บุคลากรที่จบออกมามีงานทำซึ่งความร่วมมือรูปแบบทวิภาคีเป็นแนวทางที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดและยังเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนสำหรับสร้างความมั่นคงในสายอาชีพอีกด้วย